ทำไมต้องซื้อกระเป๋าแพงแล้วแบบหน้าตาเหมือนกันด้วยเหมือนกระเป๋าปั๊มลายไม่ใช่มีเงินก็จะซื้อได้นะมันหายากว่างั้นเถอะเป็นการตลาดที่เราแบบไม่เคยรู้จักมาก่อนมันวิเศษวิโสยังไงวะก็เลยลองซื้อมาดูแทบจะเป็นการเปิดกรุ Chanel มากกว่ามี Dior นิดหน่อยกุชชี่นิดนึง ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพิเศษมากๆโบโบจะมาเปิดกรุแบรนด์เนมของโบโบเอง ไม่รู้ว่าใช้คำว่าเปิดกรุแบรนด์เนมดีหรือเปล่า มันเรียกว่าแทบจะเป็นการเปิดกรุ Chanel มากกว่ามี Dior นิดหน่อยกุชชี่นิดนึงสำหรับใครนะคะที่สนใจ Chanel สีแบบ candy กุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะต้องดูคลิปโบโบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เกิดมาไม่เคยสนใจกระเป๋าแบรนด์เนมเลย โดยเฉพาะ Chanel เนี่ยแล้วจนมาวันหนึ่งเพื่อนก็แชทมาบอกว่าซื้อกูหน่อย แล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่ใช่มีเงินก็จะซื้อได้นะ มันหายากว่างั้นเถอะ เป็นการตลาดที่เราแบบไม่เคยรู้จักมาก่อน เราก็เลยแบบสนใจขึ้นมา เรียกว่าเมื่อก่อนน่ะเป็นคนที่ชอบพูดจาอย่างนี้ด้วยแบบทำไมต้องซื้อกระเป๋าแพงแล้วแบบหน้าตาเหมือนกันด้วยเหมือนกระเป๋าปั๊มลายคือเป็นคนพูดจาแบบมีนแบบนี้เลยกับกระเป๋าแบรนด์เนมขอโทษด้วยแล้วตอนนี้ก็คือเป็นยังไงล่ะมันวิเศษวิโสยังไงวะ ก็เลยลองซื้อมาดูว่า feeling มันจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือ Vanity ใช่ไหมคะ ที่แบบเป็นหนึ่งในแบบความคลาสสิกเลยแหละที่ทุกคนว่าต้องมี เป็นกระติบข้าวเหนียว โบโบว่าไซส์นี้มันดีนะ มันก็ใส่โทรศัพท์ได้ อันนี้เป็นรุ่นที่ยังไม่มีกระจกนะ แต่ว่าสีมันสวยมาก มันเป็นสีที่ holo ประมาณ 31 นะคะ เพื่อนบอกว่าเนี่ยราคาเนี้ยถูกจริง เราก็แบบรีบซื้อเลยเชื่อเพื่อน ผ่านไปอีกเดือนนึงเจอถูกกว่า <laughs> เพราะว่าไม่มีใครซื้อ <laughs> พูดเล่นนะคะ开玩笑的เราต้องสอนภาษาจีนไปด้วยเนาะอ่ะกระเป๋าแบรนด์เนมเขาเรียกว่า名牌包包นะคะ 名แปลว่า name 牌ก็คือแบรนด์ดังนั้น名牌ก็คือแบรนด์เนม包包ก็คือกระเป๋านั่นเองค่ะ名牌包包อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของที่มาใบแรก คิดว่าคงไม่ขายตลอดไปเพราะว่ามันคือใบแรกของเราแล้วก็สีมันน่ารัก ชมพูไม่ได้แบบการ์ตูนเกินอะสำหรับคนที่สันหนาแบบโบโบนะคะเนี่ยแบบร่องแขนใหญ่แบบนี้ใส่แล้วมันก็จะแบบสั้นๆนิดนึง หรือฉันผอมลงอะทำไมมันไม่สั้นมากวะ ดึงดึงดึงอ้าวเอาเป็นว่าสันหนาหนักประมาณ 80 โลเนี่ยสูง 162 นะครับทุกคนก็ลองไปเทียบดูได้ เพราะว่าหลายๆคนได้ซื้อ Chanel โดยที่ไม่ได้ไปลองก่อน เพราะว่า Chanel อ่ะขายให้แม่ค้า ก็ใช่ไหมล่ะฉันก็เห็นแม่ค้ามีทุกใบแหละ แล้วก็บอกว่าป้องกันการขายของแม่ค้า ใครก็เห็นแต่มีแต่แม่ค้านั่นแหละเอามาขายข่อย แล้วก็ไม่คิดจะซื้ออีก และหลังจากวันนั้นที่ซื้ออันนั้นไปใช่ไหมก็รู้สึกว่าความรู้สึกมันก็แบบไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนี่หว่า มันคงเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ชอบที่สุดค่ะ วันต่อมาค่ะ ก็เลยไปซื้อ2ใบนี้มา เพื่อนบอกว่านี่สิ่งนี้เรียกว่าคลาสสิก ดูแล้วมันดูเป็นผู้สาวยังไม่ชอบมาก เห็นรูปอันนี้เขาเขียนว่า Coco Handle โอ้ น่ารักมากเลย พอเริ่มศึกษาว่า Chanel มีอะไรบ้าง แล้วก็พบว่า เอ้ยชอบอันนี้มากเลย แล้วเราก็ไปสั่งซื้อเขามา แน่นอนว่าซื้อจากแม่ค้า ไม่ได้ไปช็อปก่อน เพราะว่าคนชอบพูดถึงช็อปแบบไม่ดีอ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบ uncomfortable ที่จะไปมากๆ นี่ อันนี้คือคลาสสิก 10 นิ้ว เนี่ย มอไซค์ขี่มาส่งวันเดียวกันเลย แต่มาจากคนละเจ้านะ คิดไม่ผิดเลยที่ซื้อโคโค่เป็นสีชมพูอ่อนขนาดนี้ เพราะว่าโคโค่มันดูแบบคุณหนูอ่ะ มันเหมาะกับสีชมพูที่แบบละมุนตุ้น แล้วก็แบบคลาสสิกเขาก็จะดูแบบเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมมันก็จะดูเหมาะกับคนที่แบบดูแต่งตัวนะแต่สุดท้ายแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ2ใบนี้คือ2ใบที่ชอบมากที่สุด แต่ว่าแทบไม่ได้ใช้เลยโคโค่ 9.5 อันนี้คือไซส์ 9.5 ใส่ของได้ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผู้หญิงตะมุตะมิอย่างพวกเรา นี่ข้างในมันจะมี 2 ช่องแบบนี้ใช่ไหมใส่โทรศัพท์มือถืออันใหญ่ได้ แล้วก็ใส่เครื่องสำอางได้ด้วย ใส่กุญแจรถได้ แต่ประเด็นที่ไม่ใช้บ่อยอ่ะก็คือมัน cross body ไม่ได้ทุกคนดู cross แล้วมันอยู่ตรงนี้นี่ใต้ขี้แหนี่ฉันผอมลงนะนี่อุ้ยเมื่อก่อนมันอยู่แบบเดิงๆอย่างนี้เลย แล้วเป็นคนชอบ cross body มากเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบส่งหมังเกี่ยวล้วนนะเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามอ่ะก็เลยชอบที่จะให้กระเป๋าอ่ะมันโดนสะพายไว้สวยมากเมื่อเราพายขึ้นไหล่แต่ว่าขึ้นไหล่แล้วก็ไม่ดีด้วยชอบไหล่ตก แต่มันอาจจะเป็นด้วยสรีระเราด้วยก็ได้นะพายกระเป๋าอะไรมันก็ชอบไหลลงไหลลง เอาไว้ออกงานซึ่งไม่ค่อยไปออกด้วยชอบอยู่บ้าน นอกจากเราจะมีสีชมพูอ่อนแล้วเราก็ยังมีสีม่วงใบนั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็สวยแล้วก็ไม่เคยใช้เลย เพราะว่าเป็นคนแต่งตัวไม่เข้ากับสีม่วง ไม่รู้จะใช้สีม่วงตอนไหนเดี๋ยวใบเนี้ยจะปล่อยนะคะ ใครอยากได้ Handle 9.5 สีม่วงแล้วก็ติดต่อไปที่ร้าน Princey Brand Name ได้เลยนะคะ เป็นร้านเพื่อนโบโบเองโบโบชอบไปฝากเพื่อนขายที่นู่นนะคะ เราได้บอกหรือยังว่าหลังจากวันที่เราซื้อน้องกระติบข้าวเหนียวใบนั้นวันนั้นน่ะนี่ก็คือครบรอบ1ปีค่ะ นี่คือผลงาน1ปีที่เราซื้อมาคลาสสิกใบแรกเป็น 10 นิ้ว เพิ่งรู้ว่าคนไทยช่วงนี้เขาฮิต 9 นิ้วกัน โบโบชอบ 10 นิ้วมากกว่า เพราะว่าด้วยขนาดตัวเราและการใส่ของนะ เบอร์ 10 อ่ะ มันเยี่ยมกว่าพอเปิดเข้ามาข้างในก็จะมีอีตัว double flap ตัวนี้ แล้วมันก็มีแปะให้ปิดด้วย แต่ว่าเปิดมาค่ะก็เป็นลาย Chanel ดูนี้สวยมาก ดึงดึงดึง มันก็จะมีช่อง 2 ช่องให้ใส่ของ ข้างในเป็นบุด้วยหนังนะคะ ชอบแบบหนังมากกว่า มันดูแบบไม่เปื้อนง่ายอะกล่อง Chanel คลาสสิกอะเวลากล่องมันมามันก็จะดูอลังการกว่าเพื่อนนะ ผ้าห่อก็จะเป็นผ้าอ้อมเด็กนุ่มๆ น่ารัก นี่แล้วก็มีด้านหน้าด้วย เหมาะกับการแบบใช้ในชีวิตประจำวันมากจากฟังก์ชันที่เขาให้มา ช่องนี้ของ Chanel นะคะ คือกินขาดเอาไว้เสียบนู่นนี่นั่นนะไม่ว่าเราจะทำอย่างนี้ เนี่ยทำให้มันเป็นสองสายแล้วก็ขึ้นไหล่ มันก็สวยมาก หรือว่ามันจะ cross body ก็ได้สำหรับคนที่ผอม ไม่ใช่ฉัน ใช้ crossbody ตลกมากอยู่ใต้ขี้แห่นี่ ว้าย นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมโบโบถึงใช้คลาสสิกในชีวิตประจำวันไม่ได้ ใบนี้ภูมิใจมากค่ะ และต่อจากนั้น เฮ้ย Chanel คลาสสิกน่าเก็บจริงๆ ราคาขึ้นตลอดตามที่แม่ค้าเขาว่าไว้ แต่ลืม notice ไว้ในใจว่า เอ๊ะ ขึ้นตลอดแล้วมีคนซื้อตลอดคือสีดำหรือเปล่า แต่นั่นก็ช่างหัวเขาเหมือนกันค่ะ เพื่อนบอกเรามาว่า มึง ถ้ามึงไม่ซื้อตอนเนี้ยอีกกี่ปีผ่านไปมึงจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่า เพราะมันขึ้นราคาไปเยอะแล้ว และใช่ค่ะ มันขึ้นราคาจากวันที่เราซื้อไปเกือบแสนแล้วค่ะ ผ่านไปปีเดียว แม่รู้ราคาแล้วเนาะเออช่างมันเถอะ และนี่เราก็ต่อความน่ารักด้วย Chanel Classic 9 นิ้วค่ะทำไมถึงซื้อ 9 นิ้ว เพราะว่าแม่ค้ามีขายให้แค่ 9 นิ้วค่ะ มันก็น่ารักนะ ที่จริงมันก็แทบดูไม่ออกหรอกนี่ มันต่างกัน ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าสาวไทยตัวเล็กเขาก็จะชอบ 9 นิ้วกันเออคลาสสิกนี่มันแบบสมกับที่เป็นคลาสสิกจริงๆพอหันมามองมันนะความปัง ความแข็งแรง ความเป็นทรง ความสวยเออ สมกับคำว่าคลาสสิกจริงๆ ลองทำไมวะ แน่นอนว่า crossbody อย่าฝันคนถือแบบนี้ หรือไม่ก็แบบขึ้นไหล่ข้างๆ แล้วก็อันนี้ค่ะ คือโบโบพบแล้วว่าโบโบอ่ะชอบคอลเลกชันช่วง P กับ S มันจะออกเป็นสีน่ารักน่ารักอย่างนี้มาหมดเลย 22P สีเขียวอ่อน นี่ก็เบอร์ 9 นิ้วเหมือนกัน และเราก็ได้ไปซื้อ Walk มา เพิ่งรู้จักคำว่า Walk คืออะไร Wallet on Chain ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ที่มีสายนั่นเองนะคะ ใบนี้สีเขียวยังไม่เคยใช้เลย Walk อันเนี้ยที่คนไทยชอบบอกว่ามันสายยาวใช่ไหม มันก็ยาวจริงๆแหละ เพราะว่าคนสันหนาแบบโบโบเอามา cross body แล้วพอดีค่ะ ก็คือสะดวกดีด้านในมันเป็นผ้าทุกคน เวลาเราใส่เงินเหรียญบาทอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปมันก็จะเปื้อนเนี่ย แล้วก็มีช่องนี้ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมดูแบบใส่อะไรก็ไม่เห็นได้ มีช่องเสียบบัตรมากมาย 6 ช่อง ตรงนี้เป็นผ้า แล้วก็แต่ว่าด้านนี้เป็นหนัง อันนี้จะขายนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามได้ที่ Princey Brand Name ทุกอย่างซีลอยู่เลย ปัวปัวปังปังฉันว่าโลโก้ Chanel บน Walk อันเนี้ยสวย สวยที่สุดแล้ว บางอันมันก็ใหญ่พูดนะแม่อันนี้ของโบโบเองนะคะ ใช้อย่างจริงจัง ซึ่งก็เป็นสีชมพูเดียวกับสีชมพูของโคโค่ค่ะ เพราะว่าชอบสีชมพูนี้มาก อันนี้เก็บไว้เพราะว่าชอบใช้ดีมากค่ะ แล้วก็มีช่องข้างหลังกระเป๋าเหมือนกัน ผ่านไปกับ Walk นะคะ ต่อมามาดูอันนี้ดีกว่าค่ะ รุ่นล่าสุดแต่ไม่รู้คลิปนี้ออกเมื่อไหร่นะคะ มันอาจจะกลายเป็นรุ่นเก่ามากแล้วก็ได้มินิ22ค่ะ ถุงย่ามนี้นะคะเพิ่งได้มาเมื่อคืนเลยยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ แต่ลองสะพายดูแล้วก็คือรอดนะคะ สายอ้วนสายตัวหนารอดค่ะ crossbody ได้ดูสะดวกมากอุ้ยหอมๆอยู่เลยหอมๆอันนี้ made in Italy เป็นสายย้วยย้ายระยงระยางตามสไตล์ Chanel นะ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อน เป็นรุ่นแรกของมินิ22จากการที่ผ่านประสบการณ์มาสักพักนะคะ แม้แต่คนที่กระเปิบกระป๊าบโสหมางเจียวล้วนแบบโบโบ ก็ไม่ทำให้มันเป็นรอยอะนอกจากเราจะไปเกิดชนกระแทกอะไรตกแรงจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ว่าจะไม่แล้ว สุดท้ายจบที่อะไรรู้ไหมเจนนี่ใส่ถ่ายรูปมาอู้น่ารักมาก คือไม่ได้เป็นคนซื้อของตามดารานะ แต่คิดว่าเราหน้าเหมือนเจนนี่ ถ้าเจนนี่ถือดีเราก็น่าจะดี <laughs> ต้องรีบซื้อแล้วเพราะว่าถ้ามันผ่านคอนี้ไปมันจะเปลี่ยนเป็นชมพูอื่นแล้วมันก็จะแบบไม่ถูกใจแล้ว มันก็จะเป็นชมพูที่มีความนูดนูดนวลนวลคู่กับนี่อะไหล่ทองแบบนี้ มันก็ดึงได้ข้างๆ มันก็ย่อเข้า น่ารัก เมื่อกี้เป็นมินิใช่ไหม แล้วตัวนี้ก็คือเป็น Chanel 22 Size Small สีชมพูแบบ summer มาก ตอนแรกอะ anti Chanel รุ่นนี้มากเลยที่เขาออกมาตอนแรกอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนถุงขยะ ขอโทษที่พูดแรงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเราเนาะเราก็พูดเฉยๆ จนวันที่มันมีสีชมพูออกมาและเป็นสีชมพูที่ถูกต้อง แล้วโอก็พบว่า เฮ้ย มันใช้ดีมาก พอพายแล้วเนี่ย แบบมันเอาไปเที่ยวมันสะดวกอะแล้วมันเอาขึ้นไหล่แล้วมันไม่ตกอะแล้วก็ใส่ของได้เยอะ นานๆที Chanel จะมีกระเป๋าที่ practical ใช้ได้ดีจริงๆ practical คือ实用นะคะ ใช้ได้จริง อันนี้สวยมาก อันนี้ได้มาจากนีสตอนไปฝรั่งเศส แนะนำขอให้โดน สวยจริง ไม่ขาย <laughs> ใบนี้ได้มาจากช็อปนี้ที่ทำให้เราได้กล่องสีขาวนั่นน่ะ สีมัน shocking pink มาก จะมาเพียวเลี่ยง อู้จะมันงามค่ะ งามแท้งามหลายงามว่ะ สายเขาน่ารักมาก อันนี้แบบประมาณ 8 นิ้วความกว้าง มันเป็นแฟลปแหละ แล้วคือพอเราไปเที่ยวเมืองฝรั่งอ่ะ การที่พายสีแจ๊ดๆอย่างเงี้ย มันคือเด้มันสวยอ่ะ คือก็คือแปลว่าเหินโอเค ใบนี้คือเลิศมาก น่ารักมาก สร้างความสดใสให้กับตัวเรา อ๋อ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 มันน่ารักอ่ะ พอเปิดออกมา นี่ จุของดีมาก เลิศมากเขินสือยงอีกอันค่ะ เนี่ย มันก็มีช่องเดียว และมีช่องเสียบบัตร ช่องเก็บเหรียญ ตอนแรกๆโบโบก็ซื้อแต่สีอ่อนๆใช่ไหม แล้วโบโบก็ค้นพบว่าต่อให้มันเป็นสีชมพู แต่พอมันเข้มอ่ะ มันรักษาง่ายกว่ามาก เราเอาไปเที่ยวแล้วก็ไม่ต้องเครียด อันนี้ชอบมาก แล้วก็นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็คือมินิ8 handle ค่ะ เป็นมินิเบอร์ 8 มันก็จะดูแบบไม่เลื่อมมากนะอันนี้ ข้างในเป็นสีเขียวครับโบโบชอบคู่สีชมพูเขียวมาก ตอนเด็กๆเรามีเซเลอร์จูปิเตอร์เป็นไอดอล เซเลอร์จูปิเตอร์เขาจะใส่ชุดกะลาสีสีเขียวแต่โบสีชมพู อย่างนี้เลย crossbody ได้พกพาของสะดวกใส่โทรศัพท์ใหญ่ได้ ได้ทุกอย่างต่างประเทศต้องใบนี้ ในประเทศใบนี้ได้ อันนี้ก็คือแย่งกันกับเขามาอย่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญ หัวใจสีขาวใบใหญ่ รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากที่ซื้ออันนี้นะคะ ตอนที่ซื้อก็กังวลว่ามันจะเปื้อนไหม แต่ที่จริงก็คือมันก็เคยเปื้อนแบบนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปส่งร้านสปา ร้านญาติเราเองชื่อวีว่าสปานะคะ ส่งไปได้นะคะ เฮียเขาแบบดูแลให้ดีมากกลับมามันก็แบบสวยเชงวับ แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นหนึ่งใบที่คิดว่าไม่ขายตลอดไป เพราะว่าชอบมากๆ เลิศที่สุดก็ได้ใช้บ่อยจริงๆค่ะ มันใช้ง่าย น่ารักมาก ข้างในก็คือเป็นบุหนังบวกผ้า ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลิศๆ แล้วก็มีช่อง pocket ข้างหลัง แล้วก็ใบนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้ว ใบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นวินเทจเลยแหละ เพราะว่าไปดูเลข holo แล้วมันคือใบนี้น่าจะประมาณ 10 กว่าปีหรือ 20 ปีที่แล้วอะแต่มันยังดีอยู่เลยค่ะทุกคน เธอดูทองสมัยก่อนของเขาสิ มันยังเปล่งประกายอยู่เลยอะอันนี้ประมาณ 7 นิ้ว แล้วมันก็อยู่ทรงมาก แต่ว่าชอบมากเลย ได้มาจากไต้หวันสวยอะ่ะ เป็นชมพูแบบอมม่วงนิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวว่าจะส่งไปร้านวีว่าสปา ก็ใส่ถ่ายรูปมาแล้วนะสวย แล้วก็ต่อมาค่ะใบนี้ได้มาถูกมาก อย่างงามน่ะ ก็คือแบบทุกอย่างเป็นสีเดียวกันล้วนๆ มันดูแบบการ์ตูนมาก ตรงนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เป็นแบบ twist เปิดแล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงออก นะอันนี้ก็เป็นคาเวียร์อันนี้ก็ใช้แบบฟาดฟาดชิวๆสบายๆ ชอบมาก น่ารักมาก crossbody ได้ แต่ตรงนี้มันไม่มีนะ มันไม่มีลักยิ้มตรงนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในคอลเลกชันลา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 ของปี 23 คอลเลกชันที่สายเป็นปรับได้แล้วเป็นหัวใจ น่ารักมาก สีชมพูอีกแล้ว แต่ทุกชมพูมันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมทุกคน สีชมพูนี้มีความดอกไม้แล้วก็มีความ summer มันประมาณ 7 นิ้วอะค่ะ แล้วก็มีรูปนี้ด้วยมีรูปหัวใจตรงนี้น่ารักที่สัญลักษณ์กิมมิกนิดหน่อยก็มาหลอกเอาตังค์เราได้เรื่อยๆ อันนี้นะคะใส่โทรศัพท์ S23 Ultra ได้แบบขยือนิดนึง คือไม่ได้ทำให้กระเป๋าเสียหาย แต่มันใหญ่พอดีกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบลงไปให้พอดี อันนี้ cross body ได้ค่ะ สวยมาก แล้วก็แบบรักษาง่ายด้วย อันนี้คือ everyday bag จริงๆ นี่คือมินิ7จริงๆ แท้ๆ นะคะ ตอนซื้อมาเขาก็บอกว่าเป็นสีชมพูแหละ แต่ฉันดูว่าเป็นสีครีม แต่ฉันก็ซื้อมา อันนี้เป็นอะไหล่เงินนะคะ อันนี้ก็สวยมากเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ชอบสีเบจเบจอันนี้ก็ใช้ดีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราได้สีชมพูที่ถูกต้องกว่ามาแล้วใช่โบโบก็เลยเดี๋ยวจะปล่อยอันนี้นะคะ ที่ร้าน Princey Brand Name เหมือนเดิมค่ะ ทักเพื่อนไปได้เลย ข้างในก็เป็นอย่างนี้เลยฟรึบมี 2 ช่อง ซื้อตอนไหนก็ยังแพงมินิ7สมัยนี้มันไม่ออกเป็นคาเวียร์แล้ว อันนี้หนังลื่นๆด้วยมันจะไม่ค่อยดูดสีหรอกถ้าเธอไม่ใส่ยีน กระติบนี้สวยมาก มันเป็น vanity อันใหญ่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในชมพูที่แม่ค้าชอบบอกว่าสีในตำนานค่ะ สวยที่สุดโบโบเคยใช้ครั้งเดียวเอง เอาไปถ่ายรูป อันเนี้ยชอบมากจริงๆ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้สองมือเปิดก็ตาม แต่รู้สึกว่าตอนถือตอนอะไรน่ารักมาก เป็นคนอ้วนมัน crossbody บ่ได้ เฮ้ยฉันผอมลงเหรอทำไมมัน cross ได้แล้ว แต่ใบนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะขายแล้วก็เก็บมาอย่างดี อุปกรณ์ครบค่ะ ขายราคาดีด้วย หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ ใบนี้คือใช้บ่อยมาก อันนี้ก็เป็นมินิ8นะคะ แบบไม่มี handle แต่งตัวง่ายมาก อันนี้ชอบใส่พายไปเที่ยวไต้หวัน แล้วมันก็เป็นชมพูอมส้มหน่อยนะ มันก็จะดูไม่หวานหรือว่าไม่ปรี๊ดมากนะคะ แต่งตัวง่ายสุดๆ ดีมากใช้ได้ everyday จริง มันเป็นหนึ่งในใบที่โบโบเอามาใช้บ่อยที่สุด แต่เนื่องจากเราได้มินิ handle ใบนี้มาแล้วเนี่ย เราก็เลยจะปล่อยตัวนี้ในราคาที่ถูกมาก ทุกคนก็ไปติดตามได้ที่ Princey Brand Name เหมือนเดิม ข้างในบุหนังทั้งหมด หนึ่งในใบที่ควรมีใบแรกก็มินิ8นี่แหละโบโบว่า อันนี้น่ารักมาก หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ น่ารักจริงแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยเพราะว่ามันใส่โทรศัพท์เบอร์ใหญ่ไม่ได้ ดูเหมาะกับออกงาน แล้วเป็นสีชมพูผู้ดีด้วย ข้างในบุหนังทั้งหมดเลย แบ่งเป็น 3 ช่องอุ๊ยทำไมมาแกะแล้วก็ไม่อยากขายแล้วล่ะ นี่ตอนแรกว่าจะขายนะ แต่อันนี้เนี่ยพาย crossbody ก็ได้ จะถือก็ได้เนี่ยแล้วทำไมไม่รู้ชอบได้สีชมพูนี้มา อันนี้ก็ปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะ ติดต่อ Princey Brand Name ไปเลยค่ะ ไม่นี่ก็มา ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะซื้อเช่นกันอันนี้19ไปอังกฤษ แล้วก็แบบเดินเช่าช็อปไปนิดนึงแล้วกันนะส่องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เคยลองพายที่ไทยแหละ แต่มันเป็นไซส์ 30 มันก็เลยใหญ่มากเหมือนเด็กแบบสะพายไปโรงเรียนเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องเป็นเด็กรวยมากเลย ทีนี้น่ะ ก็ไปเจอ แล้วเขาก็ให้ลองเบอร์ 26 ไม่ใหญ่นี่หว่า พอดี อันนี้ก็คือ crossbody ได้ ถือก็ได้ ข้างในอ่ะ จุจริง นี่คือเป็นกระเป๋าที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเนี่ย ฉันก็ใส่นี้ไว้ แต่ข้างในบุผ้านะ ใส่ของได้เยอะจริงๆ แล้วก็พายแล้วไม่ได้เทอะทะอ่ะโอ้ยสวยมาก สวยมาก แต่ว่าคิดว่าจะปล่อยแล้วนะคะ ใบนี้ก็จะปล่อยเพราะว่าจะไปตามหา Chanel 19 รุ่นที่เป็นสีชมพูที่ถูกต้อง ใบนี้น่ารักมาก ฉันคิดว่าก็คงไม่ค่อยมีใครซื้อหรอกเอาจริง อันนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีโครงการว่าจะขาย เพราะว่าคิดว่าขายไปก็คงไม่มีใครอยากซื้อหรอก น่ารักมากๆ มันดูเหมือนรุ่นเก่าๆของเขาที่เขาเคยทำสัญลักษณ์ด้วยหนังแบบเนี้ย ข้างหลังก็มีแบบน้องยิ้ม เป่าน้องยิ้มรักยิ้มตรงนี้เหมือนเดิมใส่ แล้วก็ใช้ดีมาก ฉันชอบใช้มาก นี่ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็มีช่องเก็บบัตรให้หนึ่งช่อง วันที่แต่งตัวสบายๆ ดูไม่เอิกกระเริกนะ ก็ใช้อันนี้ได้เลยแบบสบายๆ ชิลๆ อันนี้นะทุกคนอาจจะเคยเห็นนี่เป็นหนึ่งในรุ่นแรกๆที่ซื้อมาเช่นกัน เป็นสีเดียวกับสีชมพูโคโค่ใบนั้น แล้วก็อันนี้เอาไปเดินทางเยอะมาก มันใส่ของได้เยอะค่ะ ช่องใหญ่ๆ อย่างนี้เลย อันนี้มันเป็นไซส์ 9.5 มั้ง เหมือนมันมีไซส์เล็กกว่านี้ด้วย ไซส์เล็กกว่านี้ก็น่าจะน่ารักนะ มันเป็นรุ่น Affinity ปะที่ดูแบบ business นิดหน่อย แต่เรารู้สึกว่าชมพูนี้มันเข้ากับอะไหล่ทองอ่อนดีมาก งามแท้ๆ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่实用ใช้ได้จริง ใช้ได้ดีมากๆ อันนี้ cross body ได้ คิดว่าใกล้จะขายแล้วแหละ ใบนี้นะคะ เป็นผ้าทวีต จริง ๆ แล้วโบโบเป็นคนที่รักผ้าทวีตมาก แต่ว่าช่วงหลังมาน่ะ มันยังไม่มีผ้าทวีตไหนที่ถูกใจ เราก็เลยไปได้รุ่นนี้มาซึ่งเป็นของเก่าชาวบ้านแล้ว แต่สภาพยังดีมากอยู่เลย น่ารักมาก อันนี้ก็ดูง่ายดีนะคะ แบบจกเข้าไปเลย ข้างในบุผ้านะ ตรงนี้น่ารักมาก เวลาเราจะปรับความย่นมันนะมันดูแบบเหมือนถังถุงอะไรสักอย่างอะ so cute เนาะ อันนี้เป็นใบที่แบบเพื่อนทุกคนมาบ้านแล้วก็แบบอยากจับอยากบายอะค่ะ น่ารักมากสัญลักษณ์เขา ใช้มือแกะแล้วก็ปรับได้เลย แล้วก็นี่ค่ะมาถึงกระเป๋าตังค์ Chanel นะ เราก็ซื้อมา 2 แบบ อันนี้ก็คือเป็นแบบ Trifold พับ 3 ข้างในบุหนัง แล้วก็แบบมีช่องใส่บัตร แล้วก็ยังใส่ข้างในได้อีก อันนี้โฮโล31ใหม่ๆอยู่เลย อันนี้คือหยิบออกมาแล้วสวยผู้ดีเงินเข้าร่ำรวยแน่นอน ปล่อยค่ะ ไปซื้อได้นะคะ Pretty Brand Name แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้อีกใบอันนี้เป็น card holder น่าจะเบอร์ XL อันนี้ก็คือ F มาแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเขามีเบอร์ XL S M L XX อะไรสักอย่าง อันนี้มันเป็นหน้าแบบ19แหละ สวยมากแต่ว่าอีโลโก้เนี่ย มันลอกง่ายมากเลยอ่ะ อันนี้แนะนำมากนะคะ เพราะว่าใช้ดี 2 ช่องใหญ่แล้วก็มีช่องแหนบๆตรงนี้ใส่การ์ดได้ จบไปแล้วกับ Chanel นะคะ ต่อมา Dior ทุกครั้งที่เดินเข้า Dior น่ะ แค่อยากเข้าไปลองเฉยๆแต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่คิดว่าจะเข้าไปแล้วไม่ซื้อแค่จะไปดูอ่ะเราก็ได้มา เพราะว่า SA Dior พูดจาดีมาก น่ารักพูดจาไพเราะดูเต็มใจ มาพันผ้าผูกผ้าให้ดูและเราก็ได้มาค่ะ ซึ่งเป็นสีอะไรแบบเอียงแต่ปรากฏว่านี่คือ Antique Pink นะคะ เป็นสีที่วางอยู่ก็คงไม่อยากจะซื้อแต่ตอนที่เขาเอาผ้ามาพันให้แล้วผูกผ้าให้ที่หูสวยมาก น่ารักมาก แล้วปรากฏว่าพอมันเป็นสีแบบนี้มันก็เข้ากับเราได้อย่างประหลาดค่ะทุกคน ขอบคุณตัวเองมากที่ถ่ายคลิปตอนนี้ เจอบัตรประชาชน หามาตั้งนาน โอ้วัดเจ้าละหันจูไอ้ยา ในที่สุดก็หาเจอสาธุขอให้วันนี้เจริญเจริญรุ่งเรืองทุกคน ก็คือเป็นสีที่แบบไม่คิดว่าจะซื้อนั่นแหละ เอาพูดจริงๆซื้อเพราะเขาพูดเพราะ แล้วก็ได้รู้สึกครั้งแรกของการซื้อของจากช็อปกับคนที่พูดจาดีๆกับเรา มันมีความสุขเนาะ ใช้บ่อยมาก ใช้บ่อยอยู่ช่วงหนึ่งเลย ดีมาก แล้วก็สายค่ะ สายของรุ่นมินิอ่ะมันจะเป็นโซ่อย่างเงี้ย แล้วก็มีที่รองไหล่ ก็จะทำให้ไม่เจ็บไหล่ แล้วมันขนาดก็พอดีมากๆ และนี่ก็คือซื้อผ้ามาแต่ว่ายังไม่ได้เอามาพันหูนะ เพราะว่าพันไม่เป็น ก็ดีใจที่ได้ซื้อมา เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วมันก็แบบเข้ากับเราอย่างน่าประหลาด แล้วก็ต่อมาวันนั้นไปไต้หวันแล้วก็รู้สึกว่าอยากเสียเงิน ถามว่าซื้อที่ไต้หวันถูกกว่าที่ไทยไหม อันนี้ก็ซื้อมาจากช็อปไต้หวันนะ ได้ใบนี้มา อันนี้เป็นไซส์ small ก็คือใหญ่ขึ้นมาจากมินินิดนึง อันนี้ไซส์มินิ อันนี้ไซส์ small ถ้าถามจริงๆแล้วการใส่ของที่เป็นเรื่องเป็นราวมากก็คือ small ก็พอแล้ว ถ้าเราแต่งตัวดีเหมือนพี่จีซูเราจะ medium จะ large อะไรก็ได้ เราหน้าตาดีเหมือนพี่จีซูเราถือได้เลยไม่ป้า แต่โบโบรู้สึกว่าถ้าโบโบถือแบบ medium ขึ้นไป เป็นแบบป้า แม่ออก ป้าคักๆโบโบว่ามันเหมาะกับการใส่แขนมากกว่า เพราะสายมันอะน่ารำคาญมาก นี่คือสายที่เขาให้มากับใส่สัญลักษณ์ได้ 3 อย่างโบโบก็ใส่มา พยายามเอามาพายข้างๆ มันก็เป็นเตเซตาซะนะแม่สุดท้ายโบโบก็เลยเลือกที่จะถอดสายออก แต่พอใช้จริงอะรู้สึกว่ามันหนาเกิน เราก็รู้สึกว่าเราถืออย่างเงี้ยเหมือน Lady Diana สวยดี อย่างเงี้ยถือเอาสวย แล้วก็เป็นหนึ่งใบที่ใช้บ่อยมาก แล้วก็คิดว่าสีนี้เป็นสีที่น่ารักมากที่สุดอันหนึ่งของ Dior เลยควรพันผ้า ถ้าไม่พันผ้าก็จะไม่สวยขนาดนี้พูดตรงๆ รวมกับ tax refund แล้วก็ rate นะตอนนั้นก็เลยซื้อถูกกว่าไทยได้ประมาณแบบหมื่นกว่า 20,000 ก็เลยโอเค happy ดี แล้วก็ซื้อก่อนวันเขาขึ้นราคาพอดี พอซื้อเสร็จเขาขึ้นราคาไว้โดยไม่รู้เรื่องกุชชี่ทั้งสองใบนี้นะคะได้มาโดยเป็นแบบอันหนึ่งก็คืออันนี้ได้มาจากแม่ค้าเหมือนเจ้าของเขาซื้อมาเขาคงเอามาแค่ถ่ายรูปหรืออะไรไม่รู้หรือเขาซื้อเอาใจใครไม่รู้แหละเขาซื้อมาเสร็จแล้วเขามาปล่อยเลย แล้วฉันก็ได้มาในราคาดีมากเพราะว่าที่จริงอ่ะไม่ชอบอะไรเงิน แต่ชอบสีชมพูนี้ แต่ปรากฏว่าเอามาพายจริงๆดูแบบสดใส summer วัยรุ่นมาก อันนี้ใช้ดีมากและก็ถูกโจทย์ทุกอย่าง cross body ได้ และก็มีหู handle ถือได้ค่ะ และชอบที่สุดก็คือชอบข้างหลัง น่ารักมากเลยเป็นรูปหัวใจ ข้างในก็เป็นแบบหนังกลับ แต่ใบนี้ก็จะปล่อยเช่นกันค่ะ เพราะว่าใช้บ่อยแล้ว เดี๋ยวขอปล่อยต่อนะคะ สภาพยังดีๆอยู่เลย มีรอยใช้งานทั่วไป แล้วก็ใบนี้ค่ะ ใบนี้น่ารักมาก อันนี้ใช้ง่ายมากอย่างมหัศจรรย์ซื้อมาเพราะว่าเจอที่ร้านมือสองไต้หวันเหมือนกันเนี่ย ก็ซื้อมาพร้อมใบนี้แหละ ราคาดีมากเลย มันก็เป็นสีแบบ nude nude ชมพูหน่อย มันก็เก่าแล้วอะนะ เบาแล้วก็ใช้ง่าย cross body ได้สวยๆ ใสๆ สบายๆ อ่ะ มาดูข้างใน อันนี้มันเป็นเขาเรียก camera bag ปะข้างในก็จะเป็นบุกำมะหยี่เหมือนกัน ไซส์นี้ก็กำลังดีขนาดโบโบตัวใหญ่ก็พายได้สวย ใส่มือถือใส่อะไรได้ทุกอย่างจกง่าย หยิบง่าย เก็บง่ายสะดวกมาก แต่อยากได้สีอื่นแล้วเพราะฉะนั้นใบนี้ปล่อยนะคะ ใบนี้ก็ขอปล่อยค่ะ เพราะว่าอยากได้สีอื่น แล้วก็วันนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคอลเลกชันแบรนด์เนมของโบโบนะคะ อัปเดตต้นปี 2023 ค่ะ ก็หวังว่าปีหน้าจะไม่ได้อัปเดตแล้วนะคะ ควรจะหยุดบ้างอะไรบ้างเนาะก็ขอขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ อยากดูอะไรอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกได้นะคะ อย่าลืมมาซื้อกระเป๋าที่โบโบปล่อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 再见 เนี่ยคอยดูนะ อันนี้จะหายไปทุกคน